ชุดนี้เรามาดูปั๊ม ดี ซี นะคะที่ลูกค้าเลือกนะคะเป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ ส่วนแผงจะเป็นแผง ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะคะ ทั้งหมด สาม แผ่น เคสนี้นะคะมันอยู่ใกล้กับร้านเรานะคะ เราเชื่อมโครงที่เป็นโครงเหล็กที่ร้านเลยนะคะแล้วก็ยกใส่รถไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนปั๊มนะคะ เดิมลูกค้าใช้นะคะเป็นปั๊มบาดาล เอ ซี นะคะ เป็นรุ่น หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ ทีนี้น้ำมันไม่ทันนะคะและอย่างเป็นรุ่นน้ำน้อยทำให้เสียค่าไฟเดือนละพันถึง สองพัน เลยนะคะ เวลาที่เปิดใส่บ่อกบนะคะ ก็เลยเข้ามาคุยที่ร้านปรึกษาว่าอยากจะประหยัดไฟแล้วอยากสูบทั้งวันแล้วค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นปั๊ม ดี ซี ระบบเดียวนะคะ รุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ เราก็จัดการกู้บ่อเดิมแล้วก็ลงให้ใหม่นะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราเปลี่ยนเป็นหน้าสองนะคะ ใช้กับ สาม แผงนะคะ สูบน้ำแล้วนะคะ ปรากฏว่าน้ำไม่ทันนะคะ รอบ สามพัน เนี่ย ตัวน้ำในบ่อนะคะ ไม่ทันต่ออัตราการสูบของปั๊มนะคะ เคสนี้นะคะ ก็เลยลดรอบนะคะ ของปั๊มบาดาลนะคะ จากที่หมุน สามพัน รอบนะคะ น้ำเยอะนะคะ ก็จะลดเหลือที่ สองพันแปดร้อย รอบนะคะ สองพันแปดร้อย อาร์ พี เอ็ม นะคะ ของรอบมอเตอร์นะคะทำให้น้ำน้อยลงนะคะ เพื่อให้มันสัมพันธ์กับน้ำในบ่อนะคะ ซึ่งเดิมหมุน สามพัน นะคะทำให้น้ำขาดท่อนะคะ มีการกระเฉาะนะคะ จะมีจังหวะที่น้ำขาดใบพัดนะคะ อันนี้เราเลยปรับรอบให้ช้าลงนะคะ เหลือที่สองรอบเหลือที่ สองพันแปดร้อย รอบนะคะ น้ำก็จะนิ่งขึ้นนะคะ ไม่มีการกระเฉาะ ไม่มีการกระแทกกับใบ ไม่มีช่วงที่ปั๊มขาดน้ำนะคะ ก็จะนิ่งๆออกมาในรูน้ำสองนิ้วนะคะ บ่อนี้นะคะ สูบส่งมาที่บ่อกบนะคะ มีต่อเข้าระบบท่อ พี วี ซี นะคะ แล้วก็สูบส่งมาที่บ่อกบนะคะ เป็นบ่ออนุบาลกบเล็กนะคะทำไมลูกค้าตัดสินใจใช้ปั๊ม ดี ซี นะคะ เพราะว่าบ่อบ่อนี้นะคะ มันเก็บน้ำไม่อยู่นะคะ สูบแล้วก็แห้งไปนะคะ ฉะนั้นถ้าหยุดสูบประมาณสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงค่ะ น้ำในบ่อจะแห้งแล้วค่ะ พอน้ำในบ่อแห้งก็จะทำให้กบตายนะคะ คราวนี้พอเลือกเป็นปั๊ม ดี ซี ระบบเดียวนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ สูบได้ทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วเป็นรูน้ำสองนิ้วนะคะ จากที่เห็นนะคะจะสูบแป๊บเดียวนะคะ น้ำในบ่อก็เยอะแล้วนะคะ เราเลือกเป็นตัวน้ำเยอะให้นะคะ สิบหกขีดเจ็ดสิบ นะคะ เราคิดว่าโอเค ถ้าเกิดว่าน้ำไม่ทันก็ลดรอบนะคะ ซึ่งเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆนะคะ ชุดนี้นะคะ รุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ จัดไปคู่กับแผงโซลาร์เซลล์นะคะ mono half cell นะคะ รุ่น ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะคะ ทั้งหมด สาม แผงนะคะ แดดครึ้มก็ทำงานได้นะคะ ชุดนี้นะคะ เรียบร้อยส่งงานนะคะ happy นะคะ น้องกบไม่ตายแล้วนะคะ โครงสร้างเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ แล้วก็เทหล่อปูน